ออยวันพวกสกายซิลเวอร์นะครับ เคลียร์ก่อนเลยครับนี่สกายซิลเวอร์โอ้เคลียร์ดังน่ากลัวมากดังพรุก
ยิงครับยิงครับไม่เขี่ยครับยิงครับ
จ้ะ เคลียร์แรง
ย้อนไปไหนครับพี่
โซดาอยู่นี่ เอาป่ะครับ อ้าวโซดาอยู่เนี่ยเนี่ยในกระติกข้างล่างอะ กระติกข้างล่างอะกระติกที่พี่น้อยกินน้ำอะครับมีอยู่สองขวด
ยิงลูกนี้โอ้ย เริ่มแล้วครับแม่บุกมาง้างเท้าก่อนเลยนะครับออยวัน สกายซิลเวอร์นะครับของบอลอยู่ ไหลไปให้เพื่อน ทีมไปลูกนี้ ดึงโอ้ยแม่ โดนดักไปได้นะครับสกัดห่างขาไปเอาครับไหลไปโอ้ยเล่นชิงกันจังหวะเดียวลูกนี้เปิดตาเข้ามาโด่งแล้วก็ ยังไม่ออก ไหลคืนมา ยิงเข้าไปตรงกลางลูกนี้ยิง ไม่ได้ครับบาดหน้าประตูยิงไปเติมแล้วก็สกัดออกไปก่อนโอ้ยเอาแล้ว โอ้ โอ้โห ไหลไป ออนวัน จ่ายขวางสนามคืนมา พักหนึ่งจังหวะออกไหมยังไม่ออกนะเพื่อนมาช่วยไว้ได้ ยิงลูกนี้ ไปเตะมุม
ขอบคุณมากครับ ขอให้รวยๆ ได้เมียได้เมียเยอะ
เอาโปรสวยด้วย
ๆเอางั้นเลย
เตะมุมเปิดมาโมงลูกนี้ ออกหลังลูกตั้งเตะจากประตู สกายซิลเวอร์ ตั้งเกมมันขึ้นมา ตรงนี้เปิดใบผ่าน ไปทิ้งไปก่อน อาซิเวอร์ตีขึ้นมาออนวันตัดดักบอลไม่ได้ลูกนี้เอานะครับใครจะได้ใครจะได้ เอาผู้ตัดสินบอกไม่ฟาวนะครับปล่อยให้เล่นไปทีมคืนหลัง
เฮ้ยออกมาไว้สองเม็ดมีสองเม็ดเร็ว อ๋อมีเยอะ
จ่ายคืน นี่มาลูกนี้อ้าวสกายซินว่าได้ เป็นฝ่ายทุ่ม ทุ่มมา ให้ไปถึงข้างเส้นลูกนี้จ่ายตัดโอ้โหโดนดักไว้ได้ จีมาแล้วครับโตกลับเร็วแล้ว จ่ายทะลุตรงกลาง สกัดเอาไว้ลูกโด่งลงพื้นเอา ยังไงแอบปล่อยออก เป็นลูกเตะมุม โตมาลูกนี้อ่า เราถือว่าโอ้ยอ่อนวันสกัดเอาไว้ แม่จะจ่ายตัดให้เพื่อนลูกนี้นะครับแม่ หลุดออกไปเลย เปิดลูกนี้เกี่ยวบอลลงเอา ไปออกข้าง ยิงไกลโอ้โห ลูกตั้งเตะจากประตู โด่งมา เอ้ย ดูไหลมาครับ ยังไม่ให้ใครเปิดโด่ง เอาบอลโอ้โหลูกนี้ แม่จะเบิร์นบอลให้เพื่อนนะครับแต่มันแม่ทิศทางมันไม่ดี เดี๋ยวครึ่งสนามเลย โดนดักเอาไว้ อืมออกข้าง เอาโดนดักไว้ได้ครับ ยิงลูกนี้ไป เพื่อนจ่ายด้านข้าง ทิปมาลูกนี้โอ้โหถึงประตู เล่นเร็วเลยจากประตูไหล เอาลูกนี้ให้ไม่ดี แม่แต่ก็ยัง ตัดมาได้อ้าวยังอยู่ครับ ไหลเข้าไปตรงกลางลูกนี้พลิกพลิกจะยิงแล้วก็ยิงลูกนี้ข้ามขาหนุ่ย
โอ้ยหนาวอ่ะ
หนาวไหมล่ะ เริ่มเย็นแล้วเพราะเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วไม่ได้วิ่งไง ลองไปวิ่งถ่ายข้างล่าง
วิ่งภาค
เออวิ่งภาควิ่งถ่ายจะได้ไม่หนาว แล้วอยู่ข้างบนด้วยไง
ให้ทะลุไปตรงกลางแหม เป็นจังหวะเดียวนะครับหลุดหลุดออกข้างมา พักไว้ ให้ตรงกลางมาพลิกไปลูกนี้อ้าวขัดขวางการเล่นนะครับเล่นออปชั่น รอเสียงนกหวีดนะครับผู้ตัดสินบอก ถอยครับถอยครับตั้งกำแพงเลยสกายซิลเวอร์ถอยตั้งกำแพงเลยครับ
แหมมาเพื่อนกินเหล้าเรามาแล้ว
กำแพงสามคน จังหวะนี้ยิงอุ้ยผ่านกำแพงแต่ก็ไม่ตรงกรอบครับ
เอาอย่างนี้อ่ะอะไรอ่ะ กินเหล้ายัง กินอยู่นะที่จะเปิดนี่ไงที่จะเตรียมแก้วนะ กินปะล่ะ กินเอาดิ
พักอก บอลลง จ่ายทะลุไปตรงกลางลุยพลิกโอ้โหเกี่ยวบอลไม่อยู่ เอาแล้วโอกาสของออยดวนได้โต้กลับ ไปแล้วครับไปเองไปเองเล่นหนึ่งชิงสองจังหวะแต่โดนดักไว้ได้เหมือนกันเอาแล้วครับโอ้โห ผัดกันลุกแล้ว จ่ายทะลุโดนดักไว้อีกเอาแล้วครับ เอาแล้วสามสองสามสามจ่ายไม่ผ่านเอาหลุดไปจิ้ม ยังอยู่ยิงไปประตูเซฟได้ งงกลับไป จ่ายเลียดมาโอ้ยจะยิงไหมไปเจ๊กติดเอาไปจิ้มออกมา ยังครองบอลอยู่นะครับดึงเกม
สายมันสั้นไง ไปไม่ได้ไม่ได้ มีอันเดียวอ่ะ
ทุ่มเข้ามา อยู่นะครับ ให้ลูกนี้แม่ ยังไงครับลูกนี้ให้ไปเอาผ่านไปแล้วก็คืนกลับมาแล้วโอ้โหลูกนี้ แม่ไม่ถึงแต่ยังได้อยู่แล้วก็ยิงไปตูตุงตูเซฟแม่ ออกไปก่อนโอ้โหผัดกันจริงๆคู่นี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมีศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ เห็นมา ยิงไงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
ยิงไม่
อ่า <laughs>
ไม่ใช่มันก็ยังหย่อนอยู่ไงกลัว ปั่นแก้วนี่ไง
ไปไปโอ้ยโดนสกัดไว้ได้
เมื่อกี้หน้าประตูยิงไม่เข้า
รองเท้าเบี้ยว ทุ่งมาโบกลูกนี้โอ้ย เปิดโด่งมา โดนสกัดออกไป กระจายไม่ผ่านนะครับ
ทำสบายของอะไรแล้วทำไมอ่ะ อ๋อ
ยังอยู่ครับออยวัน จะไปเองจ่าย ยิงไกลลูกนี้โอ้โห เซฟไว้ได้เป็นลูกเตะมุม
อืม
เทปโลมาลูกนี้ประตูคว้าไว้ได้เล่นเร็วเลยครับโอ้โหคว้างบอลเร็วพักอก พักบอล บอลลงพื้นมองหาเพื่อน ไหลไปลูกนี้ ดึงกลับ อ้าวดักไว้ได้ ไอวันได้บอลอยู่จ่ายมาลูกนี้ไปได้ไหมไปได้ไหมยังไปได้อยู่ ชี้ไปลูกนี้ประตูปัดออกไปก่อนโอ้โห แม่เผลอไม่ได้ครับประตูนี้ถ้าเผลอนี่อันตราย ลูกเตะมุมเปิดมา มงเข้ามา เอา ยิงอัดลงพื้นสกัดไว้ อาซิว่าได้บอลอยู่ อยากได้บอลจะเอาไม่ได้ใจลูกนี้เจ็บไปแล้วก็โอ้ย โอ้โหไม่ตรงกรอบ โอ้โหหลุดทะลุอะไรนะครับ แม่ เปิดโด่งเลยเล่นเร็ว หงสกัดไว้ก่อน หอยวันได้เตะมุม เอาสกัดไว้ เอาบอลลง เอาฟาว มีเปลี่ยนตัวนะครับ ใครครับเบอร์เบอร์เก้า
สิบเก้า
เก้า กางเกงเบอร์หก ใช่อ๋อ ยิงติดลูกนี้ ถึงประตู เปิดโด่งมาลูกนี้เอาแล้วมงเช็คแล้วก็ ปาดเอาไว้ประตูไม่กล้ารับโอ้โหตกใจ ยังอยู่ที่ออยวัน จ่ายออกด้วยจ่ายดัดหลังไปแม่เพื่อนเข้าไปลึกเลย เบรกตัวโกงเลย ยิงชันแลบนี่ ได้เตะมุม ยิงติด แม่จะจิ้มไปก็ยังติดนะครับติดขาติดแข้งก็แก๊กก็แก๊ก ยิงลูกนี้ประตูเซฟไปได้ รับอย่างนึบเลย เปิดมงลูกนี้ เอ้ายังไม่ออก อ้าวลูกนี้ประตูมันเซฟไว้ได้โอ้โห อ๋อครับวิ่งแข่งกันแล้ววิ่งแข่งกันแล้วอ้าวสกัดเอาไว้ก่อน ปวันได้ทุ่มเข้ามา ถึงไปยังอยู่ยังไม่ออกครับ อ้าว โอ้ยปั๊มบอล ไปลูกนี้มง โอ้ยลูกนี้หงาย
จะไม่หงายปุ่มเนี่ยลูกนี้
หนาวขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ถ้าพี่จะเป็นหวัดเอาเนี่ยพออากาศเย็นแม่งจะเป็นเสลดจะมาแล้ว คุมมาทั้งเย็นโหงเลย แต่มันก็อุ่นดีมันสบาย
ฟรีคิกหน้าเขตโทษลูกนี้ ยิงโอ้โหติด ยังได้ทุ่มอยู่นะครับออนวัน คืนประตู ไปออกไปก่อน หรือเปล่า
เออหนึ่งทุ่มนะอ่าได้ต่อต่อจากนี้นะ เหลืออีกอ่าเหลืออีกเหลือยี่สิบนาทีนะ ครับพ่ออ่ะ
เอาตรงกลางโอ้โหเอาบอลลงตับบอลดีนะแม่กระดกนี้ อ่าเบอร์อะไรครับเปลี่ยนตัวนะครับสกาย หมายเลขสิบนะครับเปลี่ยนออก
เดี๋ยวให้ดันให้รีบดันขึ้นมาเล่นริมเส้นเหมือนเดิมดันเข้าไปกลางเลย
เอาลูกนี้ยังไงกันไม่ฟาว แล้วก็สิทธิ์ยังอยู่ นะครับเอาจ่ายมานะครับเล่นเร็ว จ่ายทะลุมาเลยครับหมายเลขสี่สกายซิลเวอร์เปิดโอ้โห ซิลเวอร์อ้าวอ่อนไว จ่ายไปนี้โอ้โห
ข้างในได้ ไม่
แก้วลง อ่ะ ยิงลูกนี้โอ้โห
นี่มายก ระวัง ระวังหล่นใส่หัวพี่น้อยนะน้ำแข็งเวลาหยิบ หาหยิบน้ำแข็งหล่นใส่หัวพี่น้อยป๊อก
นั่งตรงเป๊ะพอดีเลย
อย่านั่งบนนี้ไม่ได้ ไม่เอาเก้าอี้มาเก้าอี้ที่วางพัดลมอ่ะ
เอา หมดเวลา